ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ได้แก่ปางนาคปรก พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่ง ขัดสมาธิหงายพระหัตถ์ทั้งสองวางซ้อนกันบนพระเพลาหรือว่าตัก พระหัตถ์ขวาซ้อนทับพระหัตถ์ซ้ายเหมือนปางสมาธิ แต่มีพญานาคขนดร่างเป็นวงกลมเป็นพุทธบัลลังก์ และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียร ความเป็นมา เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้และประทับบำเพ็ญสมาบัติเสวยวิมุตติสุข อันเกิดจากความพ้นกิเลสอยู่ ณ อาณาบริเวณที่ไม่ไกลจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ แห่งละ 7 วันนั้น ในสัปดาห์ที่ 3 นี้เองก็ได้ไปประทับใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิก ขณะนั้นฝนได้ตกลงมาไม่หยุด พญานาคตนหนึ่งชื่อ มุจลินนาคราช ก็ได้ขึ้นมาแสดงอิทธิฤทธิ์เข้าไปวง ขดขนาด 7 รอบ แล้วแผ่พังพานปกคลุมปกพระพุทธเจ้าไว้ ไม่ให้ฝนตกต้องพระวรกาย เหมือนการเสวสัตถวายผู้มีพระมีพระภาคเจ้า ด้วยความประสงค์มิให้ฝนและลมหนาวสาดต้องพระวรกาย ทั้งปก กันเหลือมยุง บุ้งร่านลิ้นและสัตว์เลื้อยคลานทั้งมวลด้วย จนฝนหาย จึงได้แปลงร่างมาเป็นมานพเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันเสาร์ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต ภาพิชานามิ สันจิจะจะปานัง ชีวิตาวโร เปตา เตนะสัจเจนะโสติเถโหตุ โสติ ทัพพัสสะ สวดวันละ10จบจะมีความสุขเจริญและ ความสวัสดี มีมงคลตลอดกาลนานเทอญ